จะเริ่มแล้ว กูไปก่อนละ เราต้องหาเพื่อนก่อนนะครับหาเพื่อนนะเฮ้ยเราจะเอา <laughs> นี่คือเหยื่อ รายแรกของเรานะท่านผู้ชม เราจะไปหาเขานะครับฮัลโหลนายฮัลโหล friendly friendly เฮ้ย <laughs> แม่งไม่หันเลย ดูดิ ไม่คิดจะสนใจหน่อยเลยฮะ โอ้คือแบบแป๊บนึงนะ friendly friendly เรื่อง friendly ว่ะ โหถือว่าเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากนะผู้ชม จิตใจดีให้ดาบมาด้วยครับไอ้ที่ไหนวะ เอาหายไปไหนวะ friendly ครับ friendly โอ้ถือว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะครับคนนี้หายากนะครับ ไอ้ยี่นี่ ดูว่าเขาจะต่อทางเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม นี่คือวิธีที่ส้นตีนมากดูนะ ไอ้ยี่แม่งรอดด้วย ขังแม่งเลย ไอ้ยี่แม่งโคตรเกลียดเลย ดูไม่ออกเลยไหมออกไม่ได้เลยสุด ยังไงครับคุณรู้สึกไงครับยังไงครับยังไงครับต่อทางครับ ไอ้เหี้ยมันจี้ว่ะ ซึ่งคนอื่นเขามีแต่การเตียงนะครับซึ่งเราจะเปิดเตียงนะครับเผื่อให้คนอื่นมาตีฐานครับ <laughs> ซึ่งการทำแบบนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะท่านผู้ชมครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะท่านผู้ชม ไม่ดีไม่ดีอย่างยิ่ง <laughs> ไม่ดีไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำทำไมวะโอเค ครับ นะครับคุณจะวางของหรือไม่ เอาเยี่ยไม่ได้ของ ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย โอ้ยมืดเหลือเกิน กูโดนเชี่ยไปนะโคตรมืดเลย โอ้ยมีคนให้ดาบมาท่านผู้ชม ซึ่งเอานะครับ นะเขามีแต่กันเตียงนะครับทีมเรานี่ต้องแบบต้องอินดี้ครับต้องเปิดเตียงนะมาโชว์ความเหนือนะว่าทีมเรานะครับไม่ต้องการอะไรนั้นนะฮะมาคุ้มกันครับทีมเราก็สามารถชนะได้นะครับฮะ ไอ้เหี้ย ยี่ขุดไปหมดเลย ถามว่าขุดเอาไปทำอะไรอ่ะท่านผู้ชม มันก็มีอยู่ทางเดียวครับที่เราต้องทำเนี่ย เราต้องขุดนี่ก่อนครับไอ้ทำไมเอาไม่ได้วะ ช่างไหม เราก็ต้องกันนะท่านผู้ชมนี่ครับ คลาสสิกอินดี้นะอินดี้ ไอ้ยี่มันโคตรโคตรจังไรครับท่านผู้ชมโคตรจังไรมากแล้วเราจะมาจากตรงนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับนี่คือคลิปเกรียนนะครับไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมทำงี้นะครับ ไอ้ยี่มันโคตรเกรียนเลยแบบ โคตรเลวนี่คือเกรียนฉบับเลวนะท่านผู้ชมฉบับเลวมากนะครับ เลว ไอ้ยี่ดูพวกดิพวกว่า
ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยเนี่ย
ก็ถือว่า เอาเหี้ยเพื่อนตายชิบหายแล้ว เพื่อนบังคับของได้ ท่านผู้ชมดูครับ ท่านผู้ชมดูนะว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่สามารถคับของได้นะท่านผู้ชมเอาเชี่ยมีลูกค้าบริษัท ยังเพิ่งเห็น ที่ผ่านมันคับของได้เว้ย คับของได้นะ แต่กูกันตรงนี้แม่ง ไอ้นี่ว่าคับไม่ได้กูกันแม่งนี้เลยครับ กูกันแม่ง กูกัน ไอ้ยังแม่งจี้ว่ะ จะไม่มีใคร ผ่านพ้นไปได้นะครับเราก็ต้องคุยไอ้ยังไม่เกลียนที่ไหนเลย ไอ้ยังไม่เกลียนที่ไหนเลย ไงครับจะมีใครแบบกอบกู้ได้ไหมครับ โอ้โหแม่งโคตร โคตร erotic comedy นะ ฮะ เราจะไม่ <laughs> ดูแทว่าเพื่อนจะขุดหรือเปล่านะท่านผู้ชมเพื่อนจะต่อทางหรือเปล่านะครับต้องดูครับต้องดูครับ ต่อทางไหมเพื่อน เสียบล็อกฟรีเลยไอ้ <laughs> นะครับนะครับจะต่อหรือไม่ เขาจะ <laughs> ไอ้ ยังไงฮะยังไง ไอ้เฮียเป็นโคตรเกรียนเลยสุด โอ้ยมีคนต่อข้างบน นะฮะความพยายามครับ ดูขุดดิเพื่อจะไปซื้อของครับโอ้โหเชี่ย มา ต้องต่อทางครับเพื่อชัยชนะก่อนครับต้องต่อทาง เราเล่นมามากพอนะท่านผู้ชมเราต้องมาต่อทางสักหน่อยนะครับ ดูดิเอ้ยเฮียเกือบตกครับเกือบตก เราทำแบบสเต็ปเทพเฮียต่อไม่ได้ต่อหรือไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม ต่อไป ถึงยังวะยัง มีใครอยู่ไหมฮัลโหล เฮ้ยไม่ใครอยู่เลย ไอ้เหี้ยตายเลย โอ้ ไงครับ อ้าว
Tragedy, why are you my remedy? If I insanity, why are you my clarity?